พูดถึง ChocoCRM ตอนนี้ถือว่าเป็นสตาร์ทอัพที่น่าจับตามาก ๆ นะครับ เพราะว่ากำลังเติบโตขึ้นอย่างแข็งแกร่งเพื่ออะไรท่านยังไม่ทราบ
ครับ
ChocoCRM เนี่ยนะฮะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับอะไรครับ
ครับ คำว่า CRM เลยเนาะมันก็ย่อมาจาก
ครับ
Customer Relationship Management ก็คือระบบในการบริหารความสัมพันธ์ลูกค้าครับ
ครับ
ก็จะมีระบบ Member ไว้เก็บ Data
อืม
แล้วก็ระบบมันจะทำพวกการตลาดอัตโนมัติให้
ถ้าทางนักธุรกิจหรือว่าผู้ประกอบการเนี่ยเขาอยากจะใช้เครื่องมือการระดมทุนในตลาดทุนอย่าง CVC ได้ คุณไร้คิดว่าเขาต้องแบบเตรียมตัวยังไงบ้าง
ไม่ว่าอย่างแรกคือที่อยากจะลองแชร์นะครับ อย่างแรกคือทำความเข้าใจก่อนว่าต้องเตรียม mindset เราคือเงินนั้นไม่ใช่เงินเรา
เออ
อันนี้ครับทุกคนชอบเข้าใจผิดว่าเวลาไม้ไประดมทุนได้ทุกคนบอกโอ้
เออเออเออ
รวยแล้วใช่ไหมครับบอกยังไม่เคยรวยเลย เงินที่เข้ามาเป็นเงินบริษัทVC กับ CVC ไม่ได้มีอันไหนแย่กว่ากันหรือดีกว่ากัน แต่ว่ามันเป็นจุดที่แต่ละสตาร์ทอัพต้องมองมากกว่าว่า goal เรากับตัวเขาเนี่ยเรียกว่าตรงกันหรือเปล่า
อืม ครับ
CVC มันมีอะไรที่เรียกว่าให้สตาร์ทอัพมากกว่า VC นะครับในมุมไม้ตั้งแต่คำแนะนำ connection แนวทางในการดูแลบริษัทจะได้พวก corporate governance เยอะมากกว่าคำว่าเงินมันคือเรื่องของ knowledge เรื่องของคำว่าทิศทางตลาด
อืม
process ทุกอย่างต้องค่อนข้างแน่น ระบบบัญชีต้องแน่น
อืม
อะไรพวกนี้ครับแตกต่างจากตอนแรกๆที่เราอาจจะลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อย
อืมอืม
ทำไปก่อนหาลูกค้าไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
รายการที่จะมาเปิดโลกการระดมทุนผ่านตลาดทุนที่มีหลากหลายรูปแบบ ผ่านเครื่องมือการระดมทุนในตลาดทุน กับผมแคนอาติรุธใน The Business Class Presented by LiVE Platform